ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่กันแป๊บนึงนะครับ สวัสดีครับพี่แป๊บนึงนะครับติดไมค์ก่อนนะครับ
แล้วฝั่งไหน ฝั่งนี้ครับ
เท่าไหร่อะครับ
เป็นคนที่ห้า
คนสุดท้ายใช่ไหมครับ แล้วก่อนที่เราจะอยู่กินกับเขาจะมีลูกเนี่ยเราได้มีทราบ
คิดว่าถ้าอยู่เป็นครอบครัวแล้วมันเป็นภาพที่แย่เราคิดว่าเรา แยกย้ายกันแล้วมาทำหน้าที่พ่อแม่ดีค่ะ
เดี๋ยวให้พี่ก๊อฟลงมา
สอบถามไปสิครับ
ไปยัง
ว่า คือการอยู่ด้วยกันตรงเนี้ยทำไมถึงสมัครใจมีลูกเยอะๆอย่างนี้หรือว่าเป็นความประสงค์ของฝ่ายชายหรือฝ่ายเราครับถึงยอมมีบุตรแบบ
คือ ก็ไม่ได้ว่าเราไม่ได้ตั้งใจว่าจะมีเยอะขนาดนั้นนะคะคือบางทีมันก็เกิดการผิดพลาดที่ว่า เราเองก็ไม่ค่อยได้มีเวลาดูแลตัวเองอะไรขนาดนั้นด้วยค่ะ
ลูก16 คนเนี่ยรวมถึงลูกของเราในนั้นด้วยไหมฮะ
ค่ะ
ฝ่ายชายเป็นฝ่ายที่อยากมีภรรยาหลายคนอยากมีลูกเยอะๆไหมครับตัวเขาเองเนี่ยมีความประสงค์แบบนั้นไหม
ไม่เคยทราบอะค่ะ ไม่เคยถามอะไรเขาขนาด
ขอถามอีกนิดนะครับแล้วสมมติเหมือนกับว่า เขาเป็นฝ่ายแบบอยากให้มีเองไหมหรือว่าเขาก็ปล่อยไปตามธรรมชาติอะ
ส่วนมากก็คิดว่าเขาน่าจะไปเลยตามเลยมากกว่า
ขอบคุณครับ
คิดว่าถ้าอยู่เป็นครอบครัวแล้วมันเป็นภาพที่แย่เราคิดว่าเรา แยกย้ายกันแล้วมาทำหน้าที่พ่อแม่ดีค่ะ
เดี๋ยวให้พี่ก๊อฟลงมา
สอบถามไปสิครับ
แล้วยัง
ว่าคือการอยู่ด้วยกันตรงเนี้ยทำไมถึงสมัครใจมีลูกเยอะๆอย่างนี้หรือว่าเป็นความประสงค์ของฝ่ายชายหรือฝ่ายเราครับถึงยอมมีบุตรแบบ
คือมันก็ไม่ได้ว่าเราไม่ได้ตั้งใจว่าจะมีเยอะขนาดนั้นนะคะคือบางทีมันก็เกิดการผิดพลาดที่ว่า เราเองก็ไม่ค่อยได้มีเวลาดูแลตัวเองอะไรขนาดนั้นด้วยค่ะ
ลูก16 คนเนี่ยรวมถึงลูกของเราในนั้นด้วยไหมครับ
ค่ะ
ฝ่ายชายเป็นฝ่ายที่อยากมีภรรยาหลายคนอยากมีลูกเยอะๆไหมครับตัวเขาเองเนี่ยมีความประสงค์แบบนั้นไหม
ไม่เคยทราบอะค่ะ ไม่เคยถามอะไรเขาขนาด
ขอถามอีกนิดนะครับแล้วสมมติเหมือนกับว่า เขาเป็นฝ่ายแบบอยากให้มีเองไหมหรือว่าเขาก็ปล่อยไปตามธรรมชาติอะ
ส่วนมากก็คิดว่าเขาน่าจะไปเลยตามเลยมากกว่า
ขอบคุณครับ
เปลี่ยน